เฮ้ย
แต่ไม่ใช่เพียงแค่รัฐบาลประเทศไทยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแต่มันรวมกันเป็นรัฐบาลโลก
รัฐบาลโลก สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการ TEJTALKS Channel ที่มีแต่ความเท็จจริงๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมมี
เรื่องอะไรวะ
เรื่อง วันนี้เป็นเรื่องจริงจังนะ
เป็นเรื่องเลย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์นิดหน่อยเพื่อมาไขความลับกับท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันว่า
ครับ
เรื่องนี้ที่ไม่สามารถมีนักวิทยาศาสตร์คนไหนในโลกสามารถแก้ไขได้
ฮะ
แต่รายการ TED Talk เนี่ยสามารถแก้ไขได้ครับ
เฮ้ย
จากบทวิจัยนะครับมีบทวิจัยออกมาว่า มนุษย์เนี่ยทำไมถึงสามารถสำรวจเอาพื้นที่ของอวกาศได้มากกว่าสำรวจพื้นที่ทางมหาสมุทรทั้งที่มหาสมุทรเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรานะอยู่ในโลกเรานะอวกาศเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลมากแต่มนุษย์ยังสามารถไป
อยู่ในโลกเรานะ บินขึ้นไปหาได้
บินไปหาพื้นที่ได้มากกว่าอีกเขาบอกว่า
เออ
พื้นที่มหาสมุทรเนี่ยสามารถสำรวจไปได้เพียงแค่
ไป
30% ของพื้นที่
30%
มหาสมุทรทั้งหมดก็มีคนพูดกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีของมนุษย์เนี่ยยังพัฒนาไปไม่ถึงทำให้ไม่สามารถไปสำรวจใต้ท้องทะเลอะไรได้
อืม อืม
แต่จริงๆแล้ววันนี้ผมมีคำตอบมาให้ท่านผู้ชมแล้วครับ
เฮ้ย
ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยมีมนุษย์ ที่สามารถไปสำรวจทั่วทั้งท้องมหาสมุทรได้แล้ว
มีแล้ว
100% ของพื้นที่จำนวนมหาสมุทรทั้งหมดแต่เป็นคนจำนวนน้อยมากๆคืออย่างโลกเราอย่างเงี้ยมีเป็นพันๆล้านคนหมื่นๆล้านคนเนี่ย
เอ้า มันก็ต้องมีสักกลุ่มเหรอวะ
มีแค่กลุ่มเดียวไม่ถึง20คนดังนั้นมันจะนับเป็นถึง 1% ไม่ได้
อ๋อ
บทวิจัยที่เขาสำรวจกันมาการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันถูกเก็บไว้เป็นความลับของรัฐบาลทั้งหมด
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่เพียงแค่รัฐบาลประเทศไทยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแต่มันรวมกันเป็นรัฐบาลโลก
รัฐบาลโลก
เฮ้ยมึงรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
อ้าวก็ไม่ใช่รัฐบาลอเมริกาไม่ใช่รัฐบาลก็ต้องเป็นรัฐบาลโลกแล้ว
เขาร่วมกันปกปิดความลับนี้ไว้แต่มันก็มีหลักฐานบางอย่างยืนยันได้ว่าจริงๆแล้วมีคนไปค้นพบมาแล้ว
คุณจะไปเจอมาเหรอ
มีเอกสารบางส่วนที่มันถูกตีพิมพ์ออกมาแล้วผมไปอ่านเจอไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้รับสารเดียวกันหรือเปล่า แต่เนื้อเรื่องเขาตอนแต่มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ได้อ่านเนื้อหาฉบับเนี้ยแล้วได้ลองออกสำรวจไป เขาก็สามารถเปิดแมปของ
อ๋อ
ท้องมหาสมุทรใหม่ได้จากบันทึกเขาก็เริ่มได้เริ่มบันทึก การเดินทางของเด็กชายคนนี้ว่าการที่จะเข้าไปสำรวจพื้นที่มหาสมุทรอันใหม่เนี่ยจะสามารถเข้าไปสำรวจได้ยังไงอย่างแรกเลยเราจำเป็นที่จะต้องข้ามคามเบลไป
อ๋อ
เพื่อเข้าสู่แกรนด์ไลน์
แกนไลน์นี่คือมหาสมุทรอันกว้างใหญ่
แกรนด์ไลน์นี่เป็นพื้นที่มหาสมุทรที่มนุษย์ยังไม่สามารถค้นพบได้ทั้งหมดเราสามารถสำรวจพื้นที่มหาสมุทรที่เหลือได้จากพื้นที่แกรนด์ไลน์เพราะว่าแกรนด์ไลน์เนี่ยสามารถดำลงไปใต้น้ำพบเงือกเราสามารถไปเกาะนู้นเกาะนี้ไม่ว่าจะเป็นตำนานคนยักษ์ที่เขาว่ากันว่าเป็นตำนานไม่มีคนยักษ์อยู่จริงหรอกจริงๆแล้วมันมีคนยักษ์อยู่จริงแต่มันอยู่ที่แกรนด์ไลน์
คือมันอยู่หลังแกนไลน์ไปอีก
ใช่มันจะอยู่ในพื้นที่แกรนด์ไลน์ที่คนไม่สามารถเข้าไปได้ไง
คนธรรมดาอย่างเราก็ไม่สามารถ
คนธรรมดาอย่างเราไม่มีความสามารถหรอกครับคุณมิว ไม่มีความสามารถที่จะเข้าไปได้
โอ้ โหแสดงว่าบนโลกของเรายังมีอย่างอื่นที่เราไม่รู้อีกเยอะมากๆเงือกก็มี
เงือก เงือกก็มีเงือกน้อยชิลาโฮชิ
เฮ้ย
ถ้าเป็นเจ้าหญิงของอาณาจักรเงือกนะชื่อว่าชิลาโฮชิอันนี้ผมไปอ่านมา
ชื่อบอกไว้แล้วเรียบร้อย
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นคนแค่คนยักษ์อะไรก็ตามมันอยู่ในแกลไลน์หมด แต่เด็กชายคนนี้ครับเขาเพิ่งจะสามารถ
ครับ
เดินทางไปสำรวจพื้นที่มหาสมุทรน่าจะได้สัก 70-80% ตอนนี้บันทึกเขาหยุดอยู่ที่
ใกล้แล้ว การเดิน
วาโนะคุนิ
เฮ้ย
การเดินทางเขาหยุดอยู่ที่วาโนะคุนิและจะมีการเดินทางครั้งต่อๆไป ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวารสารฉบับนี้ได้ถูกตีพิมพ์ไปทั่วโลกหรือเปล่าเพราะว่ามันถูกปกปิดด้วยรัฐบาลโลกซึ่งถูกควบคุมด้วยเผ่ามังกรฟ้าอีกทีนึง เพื่อไม่ให้คนทราบว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริงมันมีอยู่จริงๆและคนที่สามารถ
มันมีอยู่จริง
ไปสู่จุดสูงสุดหรือว่าสำรวจทะเลได้ 100% เนี่ยจะได้รับสมบัติล้ำค่านั่นก็คือวันพีซนั่นเองครับ
เฮ้ย
ตามตำนานเขาเล่าไว้ว่า
คุ้นมาก
และคนที่สามารถสำรวจทะเลเพื่อนำวันพีซไปไว้ตรงปลายสุดของโลกเราได้นั่นก็คือโกดีโรเจอร์นั่นเองครับ อย่าบอกนะว่าลูกชายเขาชื่อเอสใช่ครับ
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่า
พ่อของเด็กหนุ่มคนนั้น
ปู่ ชื่อว่าดากอนดีลูเอ้ย
โกดี
โกดีไม่ใช่โกดีดากอน
ดะ เฮ้ย
ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดทั่วทั้งโลกถ้าเกิดเพื่อนๆลองใช้สมองคิดดูกันว่าจริงๆแล้ว นั่นไม่ใช่การ์ตูนหรือเปล่า
ไปลองถามคนที่มีความสำคัญที่สุด
นั่นก็คืออาจารย์
อาจารย์โอดะ
โอดะชาทาเคชิ
เฮ้ยคาคิชิโร่
โอเคครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อบทความนี้ก็ตาม
มันก็ตีพิมพ์ออกมาแล้ว
ใช่ให้เพื่อนๆลองไปดูกันว่า มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอยากให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคอนเทนต์ที่มีสาระความรู้ดีๆแบบนี้
อืม ครับ
และคอมเมนต์กันเข้ามาว่าคอนเทนต์ต่อไปเพื่อนๆอยากจะรับชมรับฟังคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรสำหรับวันนี้พวกผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฟัง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ